ช่วงอร่อยแบบตวงสนับสนุนโดย น้ำผลไม้ชบา
ช่วงอร่อยแบบตวงวันนี้นะคะ แขกรับเชิญอ่ะทำไมไฟติดติดดับดับแล้วเนี่ย สงสัยไฟตกนิดหน่อย สำหรับแขกรับเชิญวันนี้ค่ะของ Madame Tuang จะเรียกเธอว่าสาว ได้ไหมไม่รู้อะถ้าอย่างนั้นถามเจ้าตัวเธอดีกว่าค่ะว่าจะเรียกอะไรดี ขอต้อนรับ เจ๊ไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมมาแบบวุบวุบวับแบบนี้ล่ะ
หรือหนูมา
พี่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เจ๊ไข่มุกเนี่ยเข้าวงการบันเทิงมาเนี่ยตอนไหนอะคะ
<laughs> 10 กว่าปีค่ะเจอพี่พจน์อานนท์ Madame Tuang ไม่รู้จักพี่พจน์อานนท์เหรอ
ค่ะ พี่พจน์อรุณ เขาบอกว่าพี่พจน์อานนท์
ที่เขาขึ้นศาลบ่อยๆโดนตำรวจจับบ่อยๆที่ทะเลาะกับคนบ่อยๆน่ะ
ที่ขึ้นหนังสือพิมพ์บ่อยๆเนี่ยนะพี่พจน์อานนท์
บ่อยๆนั่นแหละ
<laughs> อ๋อค่ะแล้วพี่พจน์อานนท์ก็เลยเป็นคนเอาเข้ามา
ก็เลยชักจูงเข้ามาในวงการมีรายการให้ทำมีหนังให้เล่น
เล่นเป็นนางเอก
ส่วนมากจะเล่นหนังผี ก็ไม่รู้ว่าหน้าเหมือนหรือไม่เหมือนแต่ว่าขนาดผีจริงยังตกใจหนูเลยอ่ะ
จะเป็นนางโชว์อ่ะคนนี้ต้องคิวทองมากๆเลยวันวันเนี่ยเขาบอกว่าวิ่งวันละกี่งาน
สมัยก่อนค่ะถ้าเกิดเทศกาลเนี่ย13 งาน จนออกมาพอเปิดประตูที่สุดท้ายอะฟ้าสว่างแล้วอะ
งานเยอะขนาดนี้เอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนล่ะ
อุ้ย สมัยนี้งานมันก็ไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วแต่ถ้าถามว่าเอาเงินไปไว้ไหน
ค่ะ
ไม่น่าถาม
เอาไปเลี้ยงชายสิ รู้จริงใช่ไหมล่ะ โอ้โห
มันก็เป็นอะไรที่ปกตินิดนึงแต่ว่าก่อนที่เราจะให้ผู้ชายเราก็ต้องให้ครอบครัวก่อนค่ะมาดามพอเราเสร็จจากครอบครัวเราเหลือเจียดนิดนึงแล้วก็
นะ
ความสุขของเราเล็กๆน้อย
เอาให้แบบหนุ่มๆหน้าตาดีบ้างอะไรบ้างอ่ะ
ๆใช่เพราะว่าหนูไม่สวยแต่ว่าโอนตังไวมาก
เฮ้ยมันสำคัญนะเรื่องนี้มันสำคัญนะก็ได้ข่าวมาว่าเจ๊ไข่มุกเนี่ยชอบทานอาหารไทยเหมือนกัน
ชอบมาก
เวลาไปเมืองนอกอย่างปารีสอย่างเงี้ย
ก็คืออาหารไทยค่ะอาหารเขาจะทานไม่ค่อยได้
อ๋อเหรอ แบบพวกครัวซอง
คุณครัวซองเป็นยังไงอะ
เขากินกับแหนมไง
ฮะ ครัวซองเป็นขนมปังที่กินกับแหนมได้ยังไงอะ
ตะกี้มันล้อเล่นครัวซองกินกับแหนมไม่มีหรอก
เนี่ยหนูถึงไม่ชอบไงอาหารเพราะหนูชอบอาหารไทยๆ
โอเค
ผัวหนูก็คนไทย
อะไรเจ๊มีผัวแล้วเหรอ
โอ้ยไม่น่าถามหน้าตาระดับนี้
ยังนึกว่าเป็นสาวบริสุทธิ์นะเจ
สุดเหมือนกันนะคะ
๊ สุดไหนคะ วันนี้เจ๊ไข่มุกมาเนี่ยมาดามก็คิดว่าจะทำคั่วหอยแดงแกงชะพลูค่ะ
หอยแดงหนูไม่รู้จัก
หอยที่มันเลือดออกอาบอ่ะ
ต้องเป็นหอยบริสุทธิ์
เดี๋ยวก็รู้
เริ่มเลยไหมอ่ะ
เอาเลย
ตื่นเต้นน่ะ
ก็จะมีพริกขี้หนูแห้งเอาไปแช่น้ำแล้วเจ๊ตำไปเลยตามด้วยพริกขี้หนูสดและอันนี้เนี่ยให้มันเผ็ดระเบิดไปอีกนิดนึง
อันนี้เพชรพริกอะไรอะคะ
อันนี้เขาเรียกพริกกะเหรี่ยง
พริกอะไรนะ
พริกกะเหรี่ยง
โอ้ยดีไม่เพี้ยน
อ่ะทีนี้หอยเลือดไหลเนี่ยก็คือหอยแครงเนี่ยเฉลยคือหอยแครง
อ๋อ ตัวใหญ่ๆนี้ไม่ใช่หอยครางเหรอ
แต่ว่ามันทำ เฮ้ยหยุดหยุดหยุดเซ็นเซอร์
หอยครางไง
โอเค เวลาล้างหอยเคยไหมล่ะล้างหอยอ่ะ
นี่รายการอะไรกันเนี่ย มาดามขาค่ะ
แล้วมาดามพูดอะไรคะ
อ๋อล้างหอยค่ะเชิญค่ะ
ล้างหอยเราจะต้องใส่พริกลงไปค่ะแล้วเราก็จะกวนแบบนี้ค่ะกวนไปทางเดียวกันค่ะแล้วก็ล้างสักประมาณ 4-5 น้ำค่ะน้ำมันก็จะเผ็ดค่ะหอยเมื่อเจอความเผ็ดของน้ำก็จะคายดินก็จะออกจากหอย
อ๋อ
อันนี้ละค่ะเอานะคะตอนนี้เทน้ำทิ้งแล้ว
อ้าวเททำไมคะมาดาม
แล้วเจ๊จะทำอะไร
เอาไว้ล้างหน้าต่อเลย
ปกติเจ๊ใช้น้ำ
มะพร้าวค่ะ มาดามแล้วตำพริกอย่างเดียวไม่ใส่อะไรอีกเหรอ
เอานี้ก่อนละกันพริกไทยเดี๋ยวจะตำง่ายกว่า
โอเค
ค่ะตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะก็จะลวกหอยแล้วค่ะเทคนิคการลวกหอยนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องใส่น้ำส้มสายชูลงไปในนี้ค่ะเพื่อที่จะให้หอยร่อนค่ะวิธีที่จะลวกให้หอยเป๊ะสุกพอดี
มีอะไรคะ ค่ะ
เราใส่ลงไปค่ะแล้วเราก็ปิดไฟนับ15วินาที
1 2
ค่ะ
3 15ค่ะ
15แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเทน้ำทิ้งเลย
หัวมาดามไปโดนอะไรมาคะ
อันนี้นะคะเราก็จะเทน้ำออกค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงกรรมวิธีแกะหอยถ้าคุณผู้ชมไว้เล็บเวลากินหอยแครงเล็บจะพัง
ใช่
ทาเล็บเล็บก็จะถลอกค่ะ
ใช่
มาดามไม่ยอมมันเลยค่ะมีวิธีแกะหอยแบบง่ายๆนะคะเราก็จะเอาช้อนแบบนี้ค่ะหนึ่งอันเนี้ยเราจะแงะไว้งี้แล้วก็อีกหนึ่งอันเราก็จะขึ้นไปข้างบนค่ะเราก็จะกดงี้บล็อก
โอ้ my god นี่ไง นี่
เก่งนี่
คุณผู้ชมคะนี่
โอ้โหเป็นไงล่ะ
อ่ะทำต่อทำต่อทำต่อ
พอดีเป๊ะไหม น้ำจิ้มสักนิดนึงนะ
ไม่ต้องทำแกงแล้วเนาะ
เลิก ตำได้ยังคะ
เนี่ยแหละค่ะแหลกยังคะพอยัง
อ่ะพอแหลกไล่ค่ะ
ว่าฮะ พอแหลกพอแหลกแล้วอ๋อ
พอแหลก ขมิ้น
ขมิ้น
ก็มีตะไคร้ค่ะกระเทยไม่กระเทียมค่ะหอมแดงนะคะกะปิค่ะ
ค่ะ กระเทียม หอมแดงค่ะ กะปิเคย
เป็นไงละเจ๊
เหนื่อยแล้วนะ
โอ้ยตำมาก็ตั้งนานแล้วนะเป็นตำนานเลยเนี่ย
<laughs>
เอาละค่ะอันนี้เรามาแกงกันเลยดีกว่า
อันดับแรกค่ะมาดามขาเชิญค่ะ
เราจะใช้หางกะทิแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงลงไปนี้ต้มให้เขาเดือดเล็กน้อยเครื่องปรุงเนี่ยเราปรุงรสไปได้เลยค่ะก็จะมีน้ำตาลปี๊บใส่ไปเลยได้เลยน้ำปลา
ค่ะ
เกลือเล็กน้อยค่ะหั่นให้หน่อยค่ะหั่นหยาบๆ
หนูเป็นคนละเอียดอะสิ นี่
เอาละค่ะตอนนี้เนี่ยแกงของเราปรุงรสได้ดีเรียบร้อยเราก็จะใส่หอยลงไปเลยเจ๊เตรียมใบชะพูเจ๊มาใส่เลย
ค่ะ หอย ใส่หมดเลยเหรอคะ
ใส่หมดเลยค่ะเดี๋ยวมันก็ยุบ
คนไทยก็สรรหาทำนะ
เราจะใส่หัวกะทิแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวรอเดือดปุ๊บเดียวก็หม่ำได้แล้วเจ๊ไปนั่งโต๊ะรอเลยเดี๋ยวมาดามเสิร์ฟเอง
ข้าวจานด้วยนะ
โอเค
โอเคไปแล้วนะ
จ้ะ อุ๊ย มาแล้วค่ะ
โอ้ยเหมือนสวรรค์เลยค่ะเสียงนี้เริ่มเลยไหมอ่ะ
เอาเลย น้ำสักนิด
เป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมคะเพราะว่าต้านอนุมูลอิสระค่ะ
ค่ะ ป้องกันการแก่เร็วค่ะ อันนี้นะคะเป็นน้ำองุ่นแดง
อร่อยเนาะ อร่อยจริงไม่ได้ชมนะมันไม่เผ็ดจนเกินไป
นะเวลาที่มากินกับข้าวใช่ไหม เดี๋ยวก่อนเจ๊พูดถึงสโลแกนก่อน
โชว์ใครหนูอะ
สโลแกนของเจ๊เนี่ยพูดว่าอะไรนะ
ถึงหน้าหนูจะเละแต่ตอนในกระเป๋าหนูเป๊ะเวอร์
เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยคะ
ผู้ชายอ่ะไม่ค่อยเข้ามาจีบหรอกทำไมถึงไม่จีบฉันอยากฟังสโลแกนก่อนฉันไหมอ่ะแล้วเธอค่อยจะเปลี่ยนใจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถึงหน้าฉันจะเละแต่ตังในกระเป๋าฉันเป๊ะเวอร์นะเปลี่ยนใจทุกคน
มาจีบเหรอ
มาขอตังค์
เป็นเงินไป เนี่ยแล้วก็เจ๊นะเห็นทำงานมาตั้งเยอะ
<laughs> ค่ะ
ทั้งนางโชว์ทั้งคอมเมนต์แสดงภาพยนตร์พิธีกรชอบงานไหนมากที่สุดอะคะ
ชอบมากที่สุดก็คืองานหลักเนี่ยคืองานโชว์น่ะเพราะเราทำมาแบบว่าหลายสิบปีแล้ว
งานโชว์ เคยเบื่อมั้งไหมถามจริง
ไม่เบื่อเลยทำงานโชว์ไม่เคยเบื่อเลย
แล้วถ้ามาดามตวงชวนมาทำรายการอาหารเนี่ยมา
จริงปะ
ต้องถามคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากให้เจ๊ไข่มุกมาเป็นพิธีกรร่วมกับ Madame Tuang SMS เข้ามานะคะที่4ตอง1288ค่ะ
เบอร์อะไรนะคะ
4ตอง1288ค่ะ
4ตอง1288ค่ะ
อ่ะเจ๊ขา มาดามก็ต้องถามเหมือนทุกครั้งอะ
เอ๊ะถามอะไรอีกอะ
ว่า เมนูคั่วหอยแดงแกงชะพูวันนี้อะค่ะมัน work หรือไม่ work คะเจ๊
ให้ตอบจริงเลยนะ
เอาตอบจริงๆ
work อะ
ขอบคุณนะคะ
น้ำยาล้างหน้าหนูมีแล้วค่ะ
ไม่ใช่ อันนี้ครีมขจัดคราบค่ะ
อ๋อ
Clean Easy ค่ะ สเปรย์ปรับอากาศนะคะ แล้วก็น้ำยาเช็ดกระจก มอบให้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจาก King Stella นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เจ๊มีผลงานอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านติดตามไหมคะ
ตอนนี้มีละครอยู่2เรื่องค่ะก็มีมนต์รักเพลงผีบอกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนางบาป
ค่ะ
แล้วก็มีรายการโชว์แต่ตอนนี้โชว์รับน้อยลงจะรับเฉพาะศุกร์เสาร์ที่พัทยาส่วนมากเราจะเป็นทอล์กโชว์ด่ากับแขกสวนไปสวนมาแขกชอบแขกเป็นโรคจิตเวลาโดนเราด่าเยอะๆอุ้ยแบงค์พันมาละแบงค์500มาอะไรอย่างเงี้ย
Easy อ๋อเหรอคะ เอาละค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ๊ไข่มุกมาก ๆ เลยค่ะ โอ้โหมาดามแบบว่า กามจะค้างค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอประสบความสำเร็จแล้วก็รังสรรค์ความสุขแบบนี้ให้คุณผู้ชมไปนาน
จ้า
ๆ นะคะเจ๊
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ และช่วงหน้านะคะ มาดามตวงมีเมนูแจ๋วและอร่อยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เป็นเมนูอะไรนั้นห้ามพลาด มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก